เป็นคนที่มีรูปหน้าใหญ่นะครับ กรามใหญ่กระดูกใหญ่ไปฉีดโบท็อกซ์มาหลายที่เป็นการสิ้นเปลืองนะครับ ผมนายวิทยาพรรักแก้วมิกนะครับ อายุ สามสิบสาม ปี มาจากจังหวัดตรังครับ ตัดกรามกับทุบโหนกแก้ม เป็นคนที่มีรูปหน้าใหญ่นะครับ กรามใหญ่กระดูกใหญ่ไปฉีดโบท็อกซ์มาหลายที่เป็นการสิ้นเปลืองนะครับ อยากปรับรูปโครงหน้าให้เรียวเล็ก แล้วก็เข้าทรงรูปที่ดูดีขึ้นกว่าเดิมครับ ส่วนมากก็รีวิวของเลอลักษณ์จะดีที่สุดนะครับ มีคุณหมอที่ชำนาญการเฉพาะทาง แล้วก็การตัดกรามได้มากกว่าที่อื่น จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วครับ ติดตามรีวิวด้วยนะครับ วันนี้มาตรวจหลังการผ่าตัดยุบโหนกกับตัดกรามครับในระยะเวลา สาม เดือนครับผมรู้สึกว่าหน้าเล็กขึ้นนะครับ ดูจากภาพเก่าๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องรออีกนิดนึงเพราะเป็นการผ่าตัดใหญ่ ประทับใจแล้วก็ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มนะเป็นแพทย์ที่เก่งนะครับ ให้คำอธิบาย ให้คำปรึกษาที่ดีมาก อะไรที่มันเราทำแล้วมันไม่ดีกับเราสิ้นเปลืองหมอเขาไม่ให้ทำให้ไอ้เรื่องเจ็บปวดไม่เจ็บครับ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับ เพราะว่ามีการดมยาสลบ การที่เราศัลยกรรมให้ดูดี ด้วยนวัตกรรมการแพทย์ที่เจริญขึ้น เสริมบุคลิกเราดูดีขึ้น ในการติดต่อประสานงานในสิ่งเหล่านี้คือเป็นหน้าด่านแรกที่ทำให้เราดูดีขึ้น การยอมรับการตัดสินใจเกิดความน่าเชื่อถือมาจากหน้าตาในปัจจุบันนะครับ
Okay.
ในการเปิดรับทางเพศที่สองที่สามทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด ผมมองถึงว่าคนเราในเมื่อมีสิทธิ์มีโอกาสที่ตรงนั้นผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อยากให้ตัวเองดูดีนะครับ ผมก็ออกมาเปิดเผยตัวเองได้ว่าผมเนี่ยก็ศัลยกรรมมานะ มันก็ออกมาดีไม่ได้ว่าออกมาไม่ดีนะครับ ผู้ชายที่คิดว่าอายนะครับ ที่หลบซ่อนอยู่ว่าอยากจะทำไม่กล้าทำมาทำได้ครับ ไม่ต้องอายครับ เรื่องความหล่อผมไว้ใจที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ครับ